วันนี้เนี่ยจะมาพาทำเมนู marshmallow hot chocolate กันค่ะ หวานกำลังดี เหมือนเรากินมาร์ชเมลโล่ที่แบบมีความหอมโกโก้อะหอมช็อกโกแลต สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนก็จะมาพาทำเมนูอร่อยๆทานที่บ้านกันอีกแล้วนะคะ จะได้มีเมนูอร่อยๆทานเล่นกันตอนเวลาที่เราหยุดปีใหม่ยาวๆเนี่ยค่ะ เวลาอยู่บ้านนะคะแล้วก็อยากจะหาเมนูให้เด็กๆทานเนาะเน่ก็เลยได้ไอเดียมาค่ะ วันนี้เน่จะมาพาทำเมนู marshmallow hot chocolate กันค่ะ สำหรับเมนู marshmallow hot chocolate นะคะ สูตรของ Oriental Coffee เราเนี่ยเน่ก็จะมีตัวโกโก้นะคะ เป็นผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Oriental Coffee เราค่ะ แล้วก็มี marshmallow นะคะ ก็ซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีนมสดค่ะ แล้วเนี่ยก็จะมีตัวนมผสมนะคะ บี เอ็น เอฟ ตัวนี้ค่ะสำหรับมาทำความหวานนะคะ แล้วก็อาจจะมีตกแต่งตัวตกแต่งเล็กน้อยนะคะ มีซอสช็อกโกแลต มีตัวช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ก็ได้หมดนะคะ มีหรือไม่มีได้หมดค่ะ วันนี้เนี่ยจะมาทำให้เป็นแบบสองแบบเลยนะคะ ก็คือสำหรับแบบว่าบางทีร้านกาแฟอยากจะเสิร์ฟแบบเนี้ย มีเครื่องชงกาแฟอยู่แล้วก็ทำได้ หรือบางทีที่บ้านเราไม่มีเครื่องชงกาแฟแล้วเราจะทำยังไง นี่ก็มีไอเดียมาบอกให้ค่ะ มาตามดูกันได้เลยค่ะสำหรับเมนู Marshmallow Hot Chocolate ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำเป็นแบบเมนูที่เราทำกันสำหรับเอ่อที่บ้านก่อนนะคะ ถ้าเราอยู่บ้านค่ะ ไม่มีเครื่องชงกาแฟนะคะ เนี่ยก็จะใช้นมสดนะคะ ที่หกออนค่ะ เอานมสดรสจืดของเราเนี่ยนะคะ หกออน เทก่อนเลยนะคะ พอได้นมสดรสจืดหกออนค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปเวฟนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนี้ไปเวฟก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นนมสดที่เน่ไปเวฟมาเรียบร้อยนะคะ ไปทำให้อุ่นร้อนค่ะ พอเราได้มาแล้วนะคะ เอานี้ก็มาเทไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หกออนเห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตักโกโก้นะคะ เอาผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยค่ะ ใส่มาที่ หนึ่ง ช้อนตวงนะคะ เอาแบบไม่ต้องพูนค่ะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่ง ช้อนตวงแค่นี้ค่ะ ใครชอบเข้มข้นมากน้อยก็ใส่เพิ่มหรือลดได้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยใช้เป็นแบบ หนึ่ง ช้อนตวง อันนี้อยู่ที่ประมาณสักแค่ แปด กรัมเท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้โกโก้ละลายค่ะ โกโก้ตัวนี้เขาละลายง่ายนะคะ ก็คนแป๊บเดียวค่ะ พอโกโก้ละลายเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็จะมาใส่ตัวนมผสมค่ะ นมผสมอันนี้ใส่ที่หนึ่งออนนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดเอาได้นะคะ เพิ่มมากเพิ่มน้อยได้เลยค่ะ ตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ หนึ่งออนนะคะ ตัวนี้นมผสมตัวนี้เนี่ยก็คือเขาเป็นตัวที่เรียกว่า หวานมันเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะจะใช้เป็นนมข้นหวานข้นจืดก็ได้นะคะใช้เป็นอัตราส่วนของนมข้นหวานนะคะที่ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืดนะคะที่ สิบมิลลิลิตร นะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เองค่ะเสร็จแล้วนี่ก็มาเตรียมแก้วเลยค่ะ อันนี้คือเมนูที่เราทำอยู่กับบ้านนะคะเสร็จแล้วค่ะนี่ก็จะมาเอามาร์ชเมลโล่ใส่ในแก้วไว้ก่อนเลยค่ะ ใส่ไปสักห้าแล้วกันเนาะแล้วเราก็เทตัวช็อกโกแลตร้อนเนี่ยค่ะอันนี้เนี่ยคือเน่จะบอกว่าใส่ไม่ได้หวานมากเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ความหวานจากตัวมาร์ชเมลโล่ค่ะ มาช่วยผสมอยู่แล้วค่ะอ่าแค่นี้เองค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็อาจจะมีความแบบว่าโรยซอสช็อกโกแลตลงไปหน่อยก็ได้นะคะอ่านี่ก็โรยไปเลยค่ะซอสช็อกโกแลตนี่ เราอยู่กับบ้านนะคะแล้วก็มีความแบบว่าให้เด็กๆอยากทานค่ะนี่ก็มีช็อกโกแลตอันนี้นะคะนี่เนี่ยก็ไปซื้อช็อกโกแลตมาค่ะ เป็นแบบนี้นะคะการ์ตูนช็อกโกแลตการ์ตูนเอาเป็นการ์ตูนน้องผู้ชายก่อนนะคะเราก็มาแล้วเราก็วางอย่างนี้ไปเลยก็ได้ค่ะเราก็ได้มาแล้วนะคะเป็นเมนู marshmallow hot chocolate ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำดูค่ะว่าถ้าเราอยู่กับร้านกาแฟเราจะทำยังไงนะคะด้วยกรรมวิธีง่ายๆเหมือนกันค่ะอ่ะเดี๋ยวนี้มาทำให้ดูนะคะพอเราเป็นร้านกาแฟค่ะเราก็เตรียม pitcher มาค่ะ pitcher นะคะแล้วเนี่ยก็จะตวงนมนะคะที่หกออนซ์นะคะเหมือนกันเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ผงโกโก้ค่ะที่หนึ่งช้อนเหมือนกันเลยค่ะเอาแบบว่าไม่ต้องพูนมากนะคะแต่ก็ชอบเข้มมากเข้มน้อยก็เอาที่เราแบบชอบได้เลยนะคะแล้วก็ตามด้วยนมผสมค่ะหนึ่งออนซ์นะคะเหมือนกันเลยค่ะนี่ก็ใส่ไปเลยนะคะ หนึ่งออนซ์ เสร็จแล้วนะคะคนเขานิดนึงก่อนนะคะแล้วก็มาเป่าร้อนเลยค่ะ ไล่น้ำก่อนนะคะแล้วเราก็จิ้มเข้าไปเลยเปิด เหมือนเดิมค่ะเราก็เอามาร์ชเมลโล่นะคะเทลงไปก่อนเลยค่ะเอาห้าตัวเท่ากันแล้วกัน แล้วเราก็เอาโกโก้เนี่ยค่ะเทลงไปเลยนะคะที่เราได้มาเนี่ยค่ะชาบด้วยความที่ว่าเขามีความฟองขึ้นมาด้วยนะคะก็เลยทำให้ดูเหมือนเยอะกว่าแก้วนู้นอ่ะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะคราวนี้เราจะเอาตัวช็อกโกแลตน้องผู้หญิงนะคะวางลงไปค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็วางน้องผู้หญิงลงไปเลยค่ะนี่มีความแบบพลาดเล็กน้อยนะคะเรียบร้อยค่ะเป็นไงบ้างคะน่าทานไหมสำหรับเมนู Marshmallow hot chocolate นะคะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าเราเนี่ยได้เป็นโกโก้ร้อนหรือช็อกโกแลตร้อนมาร์ชเมลโล่ที่อร่อยหรือว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมเป็นช็อกโกแลตร้อนที่เราทำที่บ้านก่อนนะคะความแบบว่าช็อกโกแลตอย่างนี้นี่จริงๆแล้วแบบว่าถ้าหากว่าเราจุ่มลงไปอะค่ะเขาก็จะมีความละลายลงไปอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่าก็เอามาแบบทานเล่นได้เลยค่ะนี่ว่าเด็กๆน่าจะชอบเลยนะคะเนี่ย หืมหวานกำลังดี เข้มช็อกโกแลตแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะด้วยความที่ผงโกโก้มันละลายง่ายมากๆค่ะ อันนี้คือ กำลังแบบเป็นอัตราส่วนที่กำลังอร่อยเลยนะคะลองทำกันดูได้เลยค่ะ ความฟินคือ เหมือนเรากินมาร์ชเมลโล่ที่แบบ มีความหอมโกโก้อะหอมช็อกโกแลต อืมดีอะ เป็นเมนูหน้าหนาวก็ได้เป็นเมนูปีใหม่ก็ได้ อืมอร่อยอะคือแน่ว่านะคะก็คือว่า พอเราดื่มแบบร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะคือแบบมันดีมากๆเลยอะยิ่งถ้าหน้าหนาวน่าจะแบบว่าโอ้โฮฟินเลยอะแล้วก็ยิ่งถ้าเราได้มีความแบบว่าเนี่ยนะคะเหมือนเราดื่มช็อกโกแลตร้อนไปแล้วเราก็กินช็อกโกแลตไปด้วยเนาะอืม อืมดีอะลองทำดูค่ะอันนี้แนะนำเลยค่ะทำทานอยู่กับบ้านก็ได้เด็กๆลูกๆน่าจะชอบเลยค่ะ ทำขายก็ได้นะคะเมนูนี้ไม่รู้จะคิดเงินเท่าไหร่เลยค่ะเพราะว่าแบบมันดูดีมากๆแล้วก็ดูน่าทานแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ นี่มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับเมนูง่ายๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ Marshmallow Hot Chocolate นะคะ ก็ช่วงเทศกาลวันหยุดนี้ก็ลองทำเล่นกันดูเลยค่ะแล้วก็ถ้ายังไงแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันได้นะคะหรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็ได้นะคะก็แจ้งเข้ามาที่คอมเมนต์นี่แหละค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะกดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะแนะนำเลยค่ะว่าให้ลองทำเลยค่ะ Marshmallow Hot Chocolate ค่ะอร่อยมากๆแล้วก็เด็กน่าจะชอบแน่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ